สดใสกันหน่อยกับ Sesame Street นะคะพอล่าสุดนี้ค่ะได้บรรลุข้อตกลงกับ Netflix แล้วที่น่าจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพของรายการทีวียอดนิยมนี้ในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของ
อืม
Netflix เร็วๆนี้นะคะหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้ทำการตัดงบประมาณสำหรับฟรีทีวี
ค่ะ อืม
พี บี เอส ที่ฉาย Sesame Street ไปก่อนหน้านี้ค่ะ Netflix กล่าวว่ารายการอันโด่งดังนี้เป็นเสาหลักที่เป็นที่รักของสื่อสำหรับเด็กนะคะดึงดูดใจเด็กๆแล้วก็ปลูกฝังเรื่องการเรียนรู้แต่ว่าตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไป Netflix จะเสนอซีซั่นใหม่ของรายการให้กับสมาชิกสามร้อยล้านคนและก็ตอนเก่าๆอีกสักเก้าสิบชั่วโมงในขณะที่ยังคงสามารถรับชมได้บน พี บี เอส ค่ะซึ่งส่วนหนึ่งของอนาคตไม่แน่นอนที่ Sesame Street ต้องเผชิญก็คือการที่ยักษ์ใหญ่ด้านความบันเทิงอย่าง Warner Bros. Discovery ซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เอช บี โอ ไม่ต่อสัญญากับรายการนี้ที่มีอายุกว่าครึ่งศตวรรษเช่นกันนะคะ โดยคุณทรัมป์ได้ออกคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อระงับการให้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลแก่สถานี พี บี เอส และก็เครือข่ายวิทยุ เอ็น พี อาร์ โดยบอกว่าสถานีทั้งสองแห่งนี้มีส่วนในการนำเสนอข่าวที่ลำเอียงค่ะ
หน่วยงานของรัฐที่สนับสนุนสถานีกระจายเสียงสาธารณะทั้งสองแห่งก็ประกาศที่จะยุติโครงการริเริ่มของรัฐบาลกลางที่ให้เงินสนับสนุนรายการสำหรับเด็กซึ่งก็ไปรวมถึง Sesame Street ภายใต้ข้อตกลงนี้ พี บี เอส จะได้รับสิทธิ์เข้าถึงตอนต่างๆของ Sesame Street ในวันเดียวกับที่เผยแพร่บน Netflix ค่ะโดย Netflix เองได้ให้ความสำคัญกับเนื้อหาสำหรับเด็กมากขึ้นคิดเป็นร้อยละสิบห้าของผู้ชมทั้งหมดบนบริการนี้นอกจากนี้ Netflix ยังประกาศเมื่อเดือนพฤษภาคมว่าจะมีตอนใหม่ของ Peppa Pig และก็เกมมือถือที่มีปริศนาและก็กิจกรรมระบายสีมาสู่แพลตฟอร์มนี้ด้วยนะคะอ่ะเราจะได้เห็นเดือนนี้ไปอยู่ Netflix แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณทำอีกแล้วนะ หั่นงบก็เลยเปลี่ยนที่ลงซะเลยอ่า
<laughs> ใช่ค่ะนี่แหละส่งผลกระทบถึงวงการบันเทิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
ใช่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ